นี่
อย่าทะเลาะกันวันนี้เรามาสวีทกัน นี่อุ้ยหนักหนักอุ้ยอร่อยมาก
ให้หยกช่วยถือ ไปเจอกันที่กองนะจ๊ะ
ไปจ้ะ อุ้ยเดินเบียดอุ้ยทุกคนไอ้ไทย
สวัสดีค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ วันนี้เราจะปล่อยคู่จิ้นไปซื้ออะไร ซื้ออะไรคะ
เธอ
ไปซื้อน้ำหวานมาแจกทีมงานนะคะ ทุกคนนี่พี่หยกจะเป็นคนขับรถนะคะเกลลี่ซอนแล้วก็พี่ใหม่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะดูซิว่าคลิปนี้จะมีมุมน่ารักน่ารักของคู่จิ้นไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้แม่ไม่ไปนะอย่าร้องให้หาแม่นะ
ขับรถ EP อ่ะ
<laughs> ไปค่ะพี่ใหม่เริ่มต้นค่ะ ไปค่ะ
ตัวน้องเดิน
ไปทุกคน
ไปแล้วค่ะเราจะไปซื้อน้ำมาเลี้ยงพี่ๆทุกคนนะคะ ไปเราจะไปซื้อน้ำ
ไปเราเดินทางแล้วเย้เราจะไปซื้อน้ำกันเกลลี่จะกินน้ำอะไร
ไมโล
หยกจะกินน้ำอะไร
ลองไปดูที่ร้านดูก่อนก็ได้
ไปได้ไหมอะทางเนี้ย
มีการหาพี่โอจะกินน้ำ
หยกไม่ได้ ขอมีตรงนี้
ว้าว
เอ้ย
ไป
เอ้
อุ้ยลมเย็นมาก
ย ไปทางขวานู่นนะ
นี่ก็คือที่พี่ฮาร์ดมาถ่ายรูปนะคะทุกคน
ไม่ใช่ อ่างแก้ว
ไม่ใช่หมู่บ้านพี่หน่อย
ไม่บอกว่าอ่างแก้วไม่ใช่ที่นี่บอกว่าใกล้ๆบ้าน นะคะร้านนี้
ไกลไหมอ่ะ
ตรงซ้าย ตรงซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายหน้านู่นนะแต่จะไปนี่
จบแล้ว
อย่าทะเลาะกันวันนี้เรามาสวีทกัน
นี่เราถึงแล้วเรากำลังจะสั่งน้ำกันแล้วทุกคน
เราจะเลือกสีปากกา
เขียนสักทีเถอะ
อุ้ยทุกคนดูสิเขาเดินข้างกันด้วย แบบแพ้ความสูงมากเลยนะคะทุกคน เดินข้างกันแบบ หวานแหววไปเร็วไปเร็ว นี่นะคะ
เอาอันนี้
อันนี้
เข้าพรรษาอยู่
อันนี้เอ้ยอันนี้ไม่ได้
เขาภาษาปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เอา
ไปเรามาซื้อขนมนะคะทุกคนตอนนี้อุ้ย มีซันสุบัตด้วย พี่ใหม่ มีซันสุบัตด้วย อุ้ยปูชชัย
ไม่
อันนี้คือใครอะทุกคนคอมเมนต์บอกกันได้นะ
อ๋อ
นี่ เปียวเอาอะไร
ไม่เอาไม่มีอะไรอุ๊ยแต่อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ พี่ไม่เอาอะไรจ๊ะ
เออ
นี่อุ้ยหนักหนักอุ้ย
ให้หยกช่วยถือ
อ่ะถ้าสมมติว่าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวไปพี่
อยู่คนเดียวถือได้
เอาโอ๊ยหนักลื่นลื่น
ผู้หญิงก็เป็นแบบนี้นะพี่หยกสู้ๆเป็นกำลัง
สู้ๆครับ
เอาน้ำอะไรอีกใครเอาน้ำโค้กนะ
ใจ
มีคนเอาน้ำโค้กไหม
แม่เอาน้ำโค้กไหม
น้ำเดิร์ดไม่มี น้ำเดิร์ด
นี่นะคะทุกคนแฟนต้า ใครเนี่ย
เกลกินเพียวรี่ขู่ไหมไม่เกลกินไมโลแล้ว
พี่ใหม่อุ้ยอุ้ยติดกันอุ้ยจะติดกันอยู่นั่นน่ะอุ้ย
มันอะไรล่ะไอ้ตะกล้องเนี่ย
นี่ทุกคนดูเขายืนอะไรก็ไม่รู้อยู่สองคน
เอาเข้าภาษาเข้าภาษาเราไม่มีอะไรเข้าภาษาเข้า
อ๋อโอเคโอเค
ไอติมไหม
นี่ร้านนี้มีไอติมนะทุกคนเยอะมากเลย
กินไหม
กินไหมล่ะ
ไม่
โอเคไม่กินก็ไม่กิน นี่ทุกคนตอนนี้นะคะเราซื้อขนมน้ำเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะไปรอ
กาแฟของเรา
กาแฟของเรา
โอ้ยมันชนอะเมื่อกี้
ชนเกือบ
เอ้ยชนขอโทษเลย
ขอโทษต้องขอโทษเพราะเมื่อกี้ยืนบัง
ขอโทษ
ผิดที่ใหม่มายืนบัง
ทุกคนใครผิด พี่ใหม่ผิดวนหนึ่ง วนหนึ่งนะพี่หยกผิดวนสอง มาดูกันว่าใครจะผิด โอ้ยแต่ผู้หญิงต้องถูกนะพี่ใหม่นะ ถูกไหมเออ
เดินแบบ feel แบบเดินเบียดกันอะ
เอาละหนึ่งสองสามเริ่ม อุ้ยเดินเบียดอุ้ยทุกคนแอบถ่ายแอบถ่าย
กอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม
แอบถ่ายแบบ moment หวานๆตึงตึงเลยอ่ะ
ค่ะ
นี่นะคะทุกคนน้ำของเราได้แล้ว ขอรอดใหญ่
เอาหลอดหลวงเหรอเอาหลอดใหญ่ให้น้องเกล
พี่หยกวันนี้สั่งอะไรจ๊ะ
กาแฟ
กาแฟโอเค กาแฟแต่แก้วไม่กาแฟเลยนะดูดิแก้วใหญ่มาก
นี่
ถูกมากนะทุกคน25 บาท
20 บาท
20 บาทเองเหรอโหถูกมาก ไปจ้า
ว่าให้เยอะ
กลับมาที่รถของเรา
ตอนนี้นะทุกคนภารกิจเราก็เสร็จแล้วมาซื้อน้ำใช่ไหมซื้อน้ำนี่ไปที่กองนะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปที่กองกัน
อร่อยมาก
ไปเจอกันที่กองนะจ๊ะ
ไปจ้ะ
นี่ทุกคนเราใกล้ถึงกองถ่ายเราแล้วเราขี่ขึ้นไปบนนี้นะจ๊ะ นี่ทุกคนเราถึงกองแล้วกะลี่
เย้ ถึงกองถ่ายแล้วค่ะวันนี้เรามาถ่ายที่
My God ถึงแล้วหยกซิ่งมาก เย้ เย้เย้ถึงแล้ว